สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Sunright Solar Screen Mineral Face Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวจากแสงแดด ให้คุณได้สนุกทุกๆวันโดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ด้วย Sunlight Solar Screen กันแดดกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  และยังช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าได้อีกด้วย ออกแบบมาโดยเฉพาะให้อ่อนโยนกับทุกสภาพผิว จะออกไปสนุกหรืออยู่บ้านผิวก็ไม่โดนทำร้ายอีกต่อไป ด้วยประสิทธิภาพในการปกป้องผิวที่ครอบคลุมได้ทั้งรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี และแสงสีฟ้า รวมถึงประสิทธิภาพในการกันน้ำสูงสุดถึง แปดสิบ นาที ช่วยให้คุณหมดกังวลและเต็มที่กับทุกๆกิจกรรมกลางแจ้งหรือกิจกรรมในน้ำได้แบบสบายๆ Sunright Solar Screen ยังมาพร้อมกับเนื้อสัมผัสที่บางเบา ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ และไม่ทิ้งคราบขาวไว้กวนใจ นอกจากนี้ยังปราศจากสารกันแดดแบบเคมี สารเคมีที่เป็นอันตราย รวมถึงน้ำหอม เพราะฉะนั้นแล้ววางใจได้เลยนะคะ ถึงความอ่อนโยนต่อผิว ไม่อุดตันและไม่ก่อให้เกิดสิวอีกด้วย ไม่เพียงแค่การปกป้องที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น เพราะ Sunlight Solar Screen ยังมาพร้อมกับสารบำรุงที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว และปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ รวมถึงยังเป็นมิตรต่อธรรมชาติ ปราศจากสารที่ฟอกขาวปะการังอีกด้วยค่ะ และ Sunlight Solar Screen หลอดนี้หลอดเดียวสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อายุ หก เดือนเป็นต้นไป ทาปุ๊บปกป้องปั๊บ เหมาะสำหรับทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะอยู่ในร่ม ทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือแม้แต่ลงน้ำ Sunright Solar Screen Mineral Face Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 หลอดนี้ก็เอาอยู่ค่ะ สำหรับขุมพลังที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผลิตภัณฑ์ Sunright Solar Screen Mineral Face Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 หลอดนี้ ประกอบไปด้วยสารสำคัญดังนี้ค่ะ ไบซาโบลอลจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สารสกัดจากพืชแคนเดียที่มอบความชุ่มชื้นแบบบางเบาให้กับผิวของเรา วิตามิน อี ปกป้องผิวและช่วยส่งเสริมการต่อต้านอนุมูลอิสระ และที่ขาดไม่ได้เลยคือซิงค์ออกไซด์ค่ะ ที่ช่วยในการปกป้องผิวจากแสงแดด ทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี และยังไม่ก่อให้เกิดการฟอกขาวของปะการังอีกด้วยค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ แนะนำให้ทาผลิตภัณฑ์ให้ทั่วทั้งใบหน้าและลำคอในปริมาณที่เหมาะสม ก่อนออกแดดอย่างน้อย ยี่สิบ นาที และทาซ้ำอีกครั้งหลังจาก แปดสิบ นาทีนะคะ หลังจากการว่ายน้ำหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งที่เหงื่อออกอย่างต่อเนื่องค่ะ ทาทันทีเมื่อเช็ดตัวให้แห้งและทาทุกๆ สอง ชั่วโมงนะคะ หากมีการออกแดดเป็นเวลานาน หรือสามารถใช้ในขั้นตอนสุดท้ายในการดูแลผิวของคุณในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นกันค่ะ ทราบอย่างนี้แล้วนะคะ ให้ Sunright Solar Screen Mineral Face Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ทำหน้าที่ปกป้องผิวแล้วออกไปสนุกกันให้เต็มที่เลยค่ะ